นี้จะเป็น หัวใจไก่ นี่ครับ อันนี้จะเป็นหัวใจไก่ อันนี้จะเป็นหัวใจไก่คลุกกับผงพรีพาย นี่ครับ เหยื่อเนี่ยเห็นไหมผมบอกแล้วว่าตัดอ่ะ คือตัดเท่านี้พอไม่ต้องไปตัดใหญ่ ไม่ต้องไปตัดใหญ่ นี่ครับ อ่ะ หย่อนปึ๊บ อ่ะ ดูสิ มันจะได้กลิ่นผงพรีพายไหม แต่ผมก็มั่นใจนะ คือผมไปบ่อไหน ไปที่ไหนเนี่ย ไม่ค่อยนี่ เห็นปะ นี่ เป็นไง สวยไหม นี่ สวยไหม เห็นปะ เข้าเหยื่อเร็วกว่าเมื่อกี้นะ เมื่อกี้คือใช้กินดีอย่างเดียว ใช่ป่ะ ถ้าใครดูอยู่ อันนี้คือผมใช้ผงพรีพายคลุกกับหัวใจไก่แบบนี้เลย อยากให้ผมสอนตัดเหยื่อไหม เดี๋ยวผมสอนตัดเหยื่อให้วันนี้